เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Seven Knights 2 นั่นเองฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ประจำวันที่ แปด ธันวาคมนะฮะ ว่ามันมีเรื่องราวอะไรบ้างนะ มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆของ patch นี้เนาะก็จะเป็นตัวละครใหม่ สอง ตัว ตัวแรกจะเป็นตัว Miss Velvet สีแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ย passive ของเขานะฮะก็จะมอบผลเพิ่มความเสียหาย Critical ให้แก่ตนเอง หรือว่า Critical Damage นั่นแหละนะเลเวลหนึ่งก็เพิ่มไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่าแล้วก็ Active Skill แรกนะครับก็จะสามารถ Teleport แล้วก็สร้างความเสียหายไปนะครับของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมายนะแล้วก็มันจะเล็งไปที่ตัวประเภทตีไกลก่อนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีตีไกลอะไรเงี้ยตัว Miss Velvet เนี่ยก็จะเข้าไปล้วงก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับก็จะสร้างความเสียหายเหมือนกันนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบ้นะครับในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ skill combo กันได้ครับ skill combo เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กับเป้าหมายที่ติดใบ้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น combo กันเลยเพราะว่าดอกแรกเนี่ยก็คือจะติดใบ้ดอกสองก็คือตีตัวใบ้แรงขึ้นนะสำหรับตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่ง skill นะฮะก็มอบผลพรางตาให้แก่ตนเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill เหมือนกับ buff ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกเป็นเป้าก่อนนะเออแล้วก็เวลาที่โดนพวก skill หมู่ก็จะโดนเบาลงด้วยแล้วก็เพิ่มการต้านทานด้วยนะ ultimate นะครับไม่มีอะไรมากบรรทัดเดียวสั้นๆสร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมายซึ่งอันเนี้ยเลเวลหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วถ้าเลเวลแบบเต็มๆยี่สิบนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเป็นตัว damage ที่แรงมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอัศวินประเภทโจมตีนั่นเองนะครับอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาเป็นตัวแดงบวกซึ่งแน่นอนว่า หายากโคตรๆนะฮะก็คือพี่ rudy นะครับที่เป็นร่างแดงบวกแล้วนะเป็นสายแท้งนะ โอเคผมเพิ่งเปิดได้ rudy rudy ใหม่มาอีกแล้วนะครับตัวนี้ทำอะไรได้นะครับตัวนี้ก็จะ passive เนี่ยมอบผลลดเวลาต่อเนื่องของผลที่เป็นโทษให้แก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือเวลาที่เราแบบติดสถานะต่างๆเนี่ยถ้าเรามี rudy ตัวนี้อยู่ในทีมเนี่ยไอระยะเวลาที่ติดสถานะเนี่ยก็จะลดลงทั้งทีมเลยนะครับแบบเวลาเราติด frost เงี้ยมันปกติติดหนึ่งวิอ่ะลดไปอาจจะเหลือติด ศูนย์จุดเก้า วิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ยิ่งเลเวลตรงนี้เยอะก็จะยิ่งแบบว่าช่วยลดระยะเวลาได้นะครับ แล้วก็มี Active Skill อันนี้ก็จะเป็น skill พุ่งจู่โจมใส่เป้าหมายนะฮะ อ่า แล้วก็ใส่สถานะไร้ต้านทานนะครับผม ก็คือจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะฮะ แล้วก็สร้างความเสียหายไปของพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกัน ก็คือเหมือนกับเอา damage มาคิดอะทั้งจาก Attack แล้วก็จาก Defense นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นวงกว้างด้วยนะครับ หก เมตรเนาะ แล้วก็ทำให้ติดยั่วยุด้วย ก็คือเอาไว้ดึงมอนได้ เอาไว้ดึงให้แบบมาตีที่ rudy คนเดียวได้ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่ง skill ที่มี สอง สถานะเลยเนาะ แล้วก็ skill Active นะครับ Teleport และสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็น skill damage เฉยๆที่คิดจาก Attack แล้วก็ Defense ไม่ได้มี ซี ซี แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ ปีกแห่งการพิทักษ์นะ อันนี้ก็จะมอบผลสะท้อนให้แก่ตนเอง และมอบผลโล่ป้องกันเท่ากับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนะครับ อันนี้ก็จริงๆคล้ายๆกับอีวานนะ เหมือนมันเอาอีวานมาผสมกับ rudy เลย ส่วน Ultimate นะครับ ก็จะมอบโล่ป้องกันเท่ากับ หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของตนเองให้แก่พันธมิตรทั้งหมด ก็คือเพิ่ม def ให้ทั้งทีมนะฮะ แล้วก็มอบผลเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็มี Ultimate อันนี้นะครับ เอาไว้ขัดบอส raid ของ Neo Delron ได้นะครับ เมื่อใช้ skill กับบอสจะสร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และมอบผลสถานะผิดปกติให้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น Ultimate นะ เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับตัวที่รวมกันนะเนาะ rudy กับอีวานรวมกัน แล้วก็น่าจะโคตรถึกกว่า rudy ที่เรามีมีกันอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สอง ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามา ซึ่งแน่นอนครับว่าพอมันอัพตัวใหม่เข้ามานะครับ มันก็จะต้องมี rate up แน่นอนนะ อันแรกนะฮะตู้สีขาวนะฮะ ก็คือ raid rudy นะฮะ ก็ลองไปเปิดกันได้นะครับ ตัวนี้ก็มันไม่ได้ reset หลอดเนาะ แล้วก็ตู้แดงครับ ก็จะมี Miss Velvet นะครับ ตัวใหม่ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็จะเป็นยอนฮี สำหรับคนที่ยังไม่มียอนฮี หรือต้องการ skill หมู่ก็สามารถมาเปิดตัวน้องได้นะครับ จากตรงนี้เลย อันนี้ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เนื้อเรื่องบทใหม่นะฮะ ปกติเนี่ยก็คือจะจบบท เก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปต่อที่ระดับต่อไป แต่อันนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องบท สิบ แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปยังบทถัดไปได้เลยนะครับ คือแต่การที่เราจะไปได้เนี่ยก็คือเราจะต้องจบบท เก้า ในแต่ละระดับก่อนนะครับ สมมุติเราจบบท เก้า ง่าย เราก็จะไปบท สิบ ง่ายได้นะครับ อ่า ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องต่อให้ครับ เราก็สามารถที่จะเก็บ ruby เก็บของจากเนื้อเรื่องพวกนี้ได้ด้วยนะ โอเคฮะ แล้วก็กิจกรรมครับที่มาเยอะมากๆนะฮะ กิจกรรมแรกก็คือจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อพิเศษต้อนรับ Holiday นะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเข้ามา login แล้วก็ได้รับของ นะก็มีพวกน้ำยา อี เอ็กซ์ พี รูน Elixir อะไรทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีตัวใบเรียกเครื่องประดับหายากถึงตำนานนะอันนี้ก็ลุ้นกันไปว่าจะได้ประดับแดงไหมหรือประดับฟ้านะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ก็จะพิเศษนิดนึงครับมันจะเป็นกล่องของขวัญ Holiday นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมี ruby อยู่เจ็ดร้อยมีทอง สามแสน ตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยงสิบครั้งหินอัปเกรดพิเศษคูณสองนะครับแล้วก็อันนี้ต้องรีบใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อปิดปรับปรุงระบบเนี่ยก็จะถูกลบออกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังปิดเซิร์ฟถ้าเราไม่ใช้ก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมการเล่น part หนึ่งเนาะอันนี้ก็เคลียร์ดันซื้อร้านค้าเคลียร์หอคอยอะไรพวกนี้ครับรวมๆกันก็จะได้ตัวใบเรียกเครื่องป้องกันในตำนานนะครับแล้วจะมี part สองด้วยเมื่อเราทำ part หนึ่งเสร็จเนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่า part สองเนี่ยของรางวัลจะเป็นอะไรผมเดาว่าน่าจะเป็นอาวุธนะเพราะอันนี้น่าเป็นเครื่องป้องกันนะแล้วก็สำหรับใครที่เปิดได้ Miss Velvet ก็จะมีกิจกรรมให้เราปั้น Miss Velvet ให้ถึง สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ rudy ก็เช่นเดียวกันเหมือนกันเลยถ้าเปิดได้ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบสอง นะครับก็จะได้เศษพวกนี้ไปนะเออแต่ว่า Miss Velvet เนี่ยอ่า quest สุดท้ายได้ยี่สิบเศษแต่ว่า rudy จะได้แค่สิบเศษเท่านั้นเนาะอืมอ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะอ่ะแล้วก็ Guild War ครับผม Guild War ก็จบซีซั่นแรกแล้วนะครับนี่อันนี้ผมก็ได้แพ้ไปนะรอบสุดท้ายนะครับก็รู้สึกว่าจะได้อันดับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอ่าอันดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดก็ได้ของรางวัล top สองร้อยอยู่นะอันนี้ก็จะเป็น Guild War นะครับ Guild War ต่อไปน่าจะเริ่มเอ่อวันอีกประมาณสามวันนะครับอ่าอีกประมาณสามวันก็น่าจะเริ่มแล้วนะครับตรงนี้เนาะสิบสองขีดสิบเอ็ดเนี่ย Guild War ครั้งถัดไปนะครับก็จะมีมาก็ยังไงเตรียมตัวกันด้วยนะครับหอคอยก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะอันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เกือบลืมไปเลยนะครับก็คือมันจะมีตัวหินวิญญาณนะครับหินวิญญาณระดับตำนานเนี่ยมันจะขายเป็น ruby ด้วยนะครับนี่นะพวก rudy นะครับผมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตัวนะฮะนี่มียอนฮีด้วยนะครับมี rudy แล้วก็มิสเวลเวตนะครับรู้สึกมิสเวลเวตจะมีด้วยนะครับนี่สามร้อย สามตัวทั้งหมดยอนฮีหนึ่งมิสเวลเวตสองนะฮะแล้วก็ rudy สามนะครับแต่ rudy จะเศษละแปดร้อยเลยเพราะว่าเป็นตัวแดงบวกนั่นเองนะครับก็อาจจะออกยากหน่อยตัวนี้แต่บอกเลยว่าของมันต้องมีนะ <laughs> โหดมากๆนะครับโอเคก็อัปเดตกิจกรรมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมอันนี้ก็สามารถไปดูใน patch note ของตัว Seven Knights สอง ได้นะครับในหน้าเว็บไซต์ของ Netmarble เนาะถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ